โจโจสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Zombie Escape นะครับโอ้โหเสียงดังมาก อีกแล้วอ่ะ <coughs> อีกแล้วอ่ะ เล่นบ่อยเนอะคนนี้อีกแล้วอ่ะครับอันนี้ผมแบบเข้ามาเจอพี่เคอีกแล้วอ่ะคนเนี้ยชื่อเหมือนผมเลยเนาะตอนนี้4คนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจากที่ผมดูเนี่ยเหมือนมีคนเล่นเยอะขึ้นนะครับเพราะผมไปดูอีกห้องเนี่ยมีคนเล่นอยู่17คนนะแต่ว่าเขาเริ่มแมทกันไปแล้วเพราะงั้นถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นอีกเนี่ยเดี๋ยว เราจะกลายเป็นยุงนะเพราะงั้นผมเลยต้องมาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องใหม่เลยนะซึ่งตอนนี้มีอยู่4คนนะครับก็คือรอให้อีกห้องนึงเนี่ยเขาเล่นเอาให้จบแมตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวคนก็จะเพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วนะครับซึ่งมีโอกาสจะสูงถึง20คนนะฮะผมบอกเลยครับเพลงนกหูจังวะเนี่ยโยนเด็กเลย ไปไกลๆเลย รำคาญ แสบแก้วหูไปหมดแล้ว จุกตรงนี้อึ๊บเด็กเราก็ไม่ได้เล่นนานไม่เห็นรู้สึกจุกยากขึ้นเยอะเลยแฮะ สเต็ปการจุกเราอ้อย จะต่อยกูสิรู้ว่าหงุดหงิด ที่พี่จุกได้ <laughs> เป็นไงล่ะมึง ร้องไปสิร้อง หาปืนพกดีกว่าครับ ปืนพกแล้วยิงจุกขึ้นไปด้านบนตรงเนี้ยด้านบนตรงเนี้ยมันจะจุกได้ใช่เปล่า แต่ไม่มีปืนว่ะ ใครเก็บปืนไว้ครับ โปรดมอบปืนให้กับผมหน่อย เดี๋ยวขอหาปืนก่อนดีกว่า ยอมลงมาด้านล่างเลยเนี่ย ตามผมมีแบบนี้น่าจะจำได้ว่ะ น่าจะจำผมได้ใช่ไหม จำได้แน่ๆเลยว่ะ นาย จำเราได้เหรอ ปรับซาวเสียงคุยแป๊บหนึ่ง จำได้เหรอ จำได้ <laughs> จำได้เหรอ จำได้เหรอจำได้ก็ได้เหรอ แต่จุกไม่ได้ สเต็ปนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่า คนที่มีประสบการณ์นะ โชคชน พี่อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดจะจุกตรงนี้ได้เนี่ยคุณน้องต้องเขาเรียกว่าโดนยุงแดกก่อนสัก 2-3 รอบ นะแล้วน้องจะมีประสบการณ์ทำไมเพลงนี้มันดังจังวะครับเนี่ย บทภาพเสียงเพลง แล้วก็ voice ตูนเลยนะครับ เพราะไม่ใช่แค่เราคุยกัน เอ้ยจุกตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีใครจุกได้นะครับนอกจากคนที่มี skill triple jump เรียกได้ว่าปลอดภัย เกือบที่สุดนะเกือบที่สุดเพราะว่ายุงมันก็สามารถ warp ได้ครับ warp ไปยังจุดอื่นได้แล้วยุงมันอาจจะ warp มาตรงนี้ใช่เปล่าแล้วมันก็กระโดดแล้วก็ จับผมนะครับไปลุมสกรัมด้านล่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่ดวงแต่ว่าคงไม่หรอกครับเพราะว่าประเดี๋ยวคนก็น่าจะเข้าห้องนี้เยอะขึ้นนะแล้วคงจะไม่หาคนอื่นเด็กเอาเพราะงั้นผมจะรอตรงนี้แหละนะครับ จนกว่าคนจะเข้ามา เอ๊หรือว่าเราจุกไปตรงนู้นจะดีกว่าวะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ได้อยู่นะได้อยู่เสียงเป็นไร ได้อยู่นะครับ1 2 3 ไม่เป็นไรจุกใหม่ก็ได้ เรามีเวลาเหลือเฟือเนาะกว่าคนจะครบเฮ้ยนี่มาแล้ว5 คนแล้ว2 3เอ้ย เป็นไงเร่ เอ้ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยคนเล่นเยอะอยู่เนี่ยมันเป็นวันหยุดไงวันหยุดคนเล่นเยอะอยู่ เสียงเพลงดังอย่างเนี่ย ปิดเสียงไปเลยไหม นี่ครับมันก็จะเงาเงาหน่อย <laughs> ก็ยังมีอยู่นี่ว่ะแล้วมันจะมี sound music มาให้เปิดปิดทำเพื่อ คนนี้ก็คนไทยด้วยโอเคเปิดเสียง voice ไว้ดีกว่านะเผื่อว่ามีใครแบบว่าคุย เราจะได้ฟังรู้เรื่องด้วยเฮ้ย10โอเคกูปิดต่อเลยละกันเจออีแบบนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมปิดเพราะแบบนี้มันมีพวกฝรั่ง ปาโกกอะครับปาโกก <laughs> ก็เลยปิดไว้ ตอนนี้14 คนแล้วนะครับ เจ๋งเนอะเป็นไงเข้ามาโคตรเยอะก็แสดงว่าไปเล่นมาจากอีกห้องนึงเนี่ยจนหมดแมตช์แล้วนะครับ15แล้วดูดิ เยดอดูเดือดแต่คงไม่ใช่ไปไปมาๆแล้วสุ่มกูกลายเป็นยุงใช่ไหมเนี่ย ขอแค่อย่ากลายเป็นยุงเองก็พอครับเราอย่ากลายเป็นimpostor <laughs> ขอแค่นี้ มือนี่แบบ <laughs> อย่านะ พวกมึงจุกกันไปตรงนั้นแหละ อยู่ด้านบนตรงนี้มีอยู่3คนนะครับซึ่งมีโอกาสประมาณ1 ใน 3เลยที่ว่าจะกลายเป็นยุง17แล้วว่ะโอ้โห โคตรแน่น เซิร์ฟนี้วันนี้โคตรแน่นครับคุณผู้ชม 3 2 1ไม่โอ้ รอด ไม่กลายเป็นยุง <laughs> แสดงว่าด้านในหรือเปล่าเปียกปังเปียกปังยิงกันอยู่น่าจะใช่ว่ะ ข้างหลังผมเนี่ยแน่ๆเลยที่เป็นยุงกัน เป็นไงโดนแดกสิพวกมึงจุกดีนักอ้าวลงมาแล้วเหรอลงมาไหม โดนแดกด้วยโมเดอร์โดนแดกแหละตาย
Follow me.
เร็วเข้าประตูรีบเปิดคนรีบๆตายได้แล้ว ประตูไม่เปิดอีกตายไปคนนึงแล้ว น่าจะต้องตายอีกสัก2 คนนะแล้วเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มึงคงไม่ใช่เป็นยุงใช่ไหม ยังไงก็ได้แต่อย่ามากัดกูนะ จุกเก่งนะเราเนี่ยแสดงว่าเล่นมานานชำนาญช่ำชอง เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่จะเริ่มแมตช์วะเมื่อไหร่ประตูจะเปิดรีบๆตายกันโอ้โหยุงแวบๆขาวๆตรงนั้น ชิบหายแล้วบนหัวเราด้วย ตายแล้วเฮ้ยตายไป2แล้วเนี่ย ยังไม่เริ่มแมตช์อีกเหรอแสดงว่ามีคนออกจากห้องหรือเปล่าเพราะมันเป็นยุง ตาย3แล้ว ประตูเปิดได้แล้วกูเสียว เสียวเยี่ยวเหนียวไปโอ้ย วิบวับวิบวับวิบวับ แสงนี่คือมันวิบวับวิบวับนุ่นไง ไปแดกมันเลยแล้วเข้า กูอยากออกตรงนี้ใจจะขาดต่อยมันต่อยมันเด็กมันเรียบร้อย กูไปแล้ว ว้าย ว้าย ไป ไป โอ้ย ชิป ชิปหาย ตูดกู มึงปล่อยเพื่อน คนนี้กูขอละกันทั้งนั้น นี่แน่ แย่ ไม่ <laughs> มีใครรอดสวัสดีนะ <laughs> เลือดน้อยจังเลยอ่ะให้เราช่วยไหม น่าจะอร่อย ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยน่าอร่อยจังเลยน่าจะไปเอา airdrop เฮ้ยไปเอาด้วยเสื้อสีแดงก็ด้วยโอ้โหเลือดเต็มหลอดเลยนะ ดูดแม่งเลย ไปเลยลุมสกรรม กินมัน กินตับพวกมันนั่นแหละ โอ้ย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 เจ็บจุงเบ้ยอุ้ยตรงนี้สี <laughs> มันคงรอดยากอะไร อุ้ย นั่งด้วยนี่แน่โดนดูด นั่งด้วยคนมันกำลังจะโดนเด็กไหนวะ ไม่ตัวนี้ของฉัน ตัวนี้เขาเป็นของฉัน พวกแกอย่า <laughs> พวกแกอย่าแย่งเขาไป อย่า เขาเป็นของฉันโดนตบเลือดเหลือเลือดทองหายหมดแล้ว ดูดดูดดูดไปไว้ในบ้าน ตรงนี้เลย แงะ แย่หนึ่งดอกโอ้ยกู เฮ้ยตบเลย <laughs> มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะมึงจะไปไหน <laughs> ว้ายสามตัวแล้วมนุษย์จะไม่รอดแต่ฉันกลายเป็นยุคเอ้าไอตัวนี้ หวัดดีพี่น้อง รู้สึกว่านายนี่ก็ใกล้ตายแล้วนะ ดูดถ่วงน้ำว้า ว้ายนั่นแน่แง่แง่ แง่แง่ ถ่วงน้ำ ว้าย ดูดดูดเงียบ ถ่วงน้ำ บอบอเดี๋ยวกูตายเอ้ยไอตัวนี้ใกล้ๆไม่ พวกนายอย่านะตัวนี้ก็เป็นของฉัน ทุกๆตัวเป็นของฉัน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยิงกูเหรอ มึงกล้ายิงกูเหรอนี่แน่ไปเลยครับไปลงน้ำฝั่งโน้นนะ โยนไปไกลๆก่อนครับ ลูกซองซะด้วยแสดงว่าไม่เซียนสินะว่าปืนนี้มันยังกากแค่ไหน ไป <laughs> ไปลงน้ำซะนี่แหละกูโยนลงเขื่อน กูโยนลงเขื่อนวงบีบวับ วับ <laughs> ตาย มึงตาย เฮ้ยไปไหน อ้าวลงน้ำอีกโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเฮ้ยไม่มา กูโดนแย่ง ไป โถ่เอ้ยโดนแย่งไงเอาดูดีไอ้พวกนี้ รถไฟเหาะหรือเปล่ารถไฟเหาะซะด้วย รอดยากนะพวกนายอ่ะ เอ้ย ดูดดูดดูด เอาไปโยนไกลๆวิวเอาไว้วงบีบตายห่าไปซะ ดูดดูด โยนโยนต้องวางพิษครับต้องวางพิษนี่แหละเป็นยุงเป็นยุงเราเป็นยุง เพื่อนๆ เราคือผู้รอดด้วยกันวางพิษวางพิษวางพิษ วางพิษ อึ๊บนี่แน่เรียบร้อย คราวนี้มันก็จะโดนพิษแล้วมันก็จะไม่มีหลอดเลือดใช้ <laughs> มันคือการหมกควันนั่นเองหมกควันยุง โดยธรรมชาติผมเป็นคนเพื่อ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 นเราคนเองเราคนเอง เอ๊ะ ไม่เนียนอ่ะ เฮ้ยดูดนี่แน่ไป มึงจะเหาะนานเกินไปเลย นี่แหละมึงต้องตายตรงนี้แหละพวกมึงอะ วงบีบตายหาไปซะ พวกเราต้องเฝ้าไว้ อย่าให้พวกมันขึ้นมาได้ มันพยายามจะขึ้นรถไฟ ดูดมันสิดูดมันดูดมัน แล้วก็ปล่อยมันไปตรงที่ตีนเขา ให้มันตายอย่างทรมานวงบีบ นั่นแหละตอนนี้เหลือ2คนมันต้องไม่รอดเข้าใจไหมอย่ามันขึ้นมารถไฟ อย่ามันขึ้นมาได้แล้วก็อย่ามันเติมเลือดด้วยดูดพวกมันดูดมันแล้วปล่อยดูดอย่างนี้เข้าใจไหมดูดอย่างนี้ โยนแล้วก็โยน เดี๋ยวมันก็ตาย ตอนนี้มันกำลังดิ้นเอื้อเลือดเลือด บอกแล้วไม่รอดหรอก ไอ้ด่านเนี่ยรอดยากยิ่งยุงโอ้โหที่หนึ่งเลยว่ะครับคืออันนี้ตาย <laughs> ฆ่าคนไป4คนคือใช่ว่าจะเป็นคนแล้วจะได้ที่หนึ่งนี่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันอยู่ที่ว่าเราฆ่าคนได้เยอะแค่ไหนต่างหากถ้าเราเป็นยุงอะนะมันจะได้สกอร์โคตรเยอะ โอ้ ล่าโคตรเหนื่อย ไหนดูอีกสิอยากเล่นอีกสักตาว่ะครับ อีกสักตาได้ไหมแบบอยากเป็นคนมากเลย <laughs> ไม่กูตายเป็นยุงนี่เจ็บปวดขอเป็นคนบ้างได้เปล่าสักตาเถอะครับคือตอนเริ่มมาแล้วมันคนแม่งหนีไปหมดแล้วแล้วผมอยู่คนเดียวครับที่ออกตัวช้าก็เลยโดนจับไปแดกเลย มาแล้ว5คนเซิร์ฟนี้ด่านใหม่บ้างขอบคุณครับ ด่านใหม่บ้างเลยฮะ คือด่านบนรถไฟเหาะนี่ผมบอกเลยว่าโอกาสคนรอดนี่มันยากจริงๆครับผมบอกเลยแต่ว่าอันนี้ก็ด่านใหม่สักทีเนาะเยี่ยม7คนแล้วนี่ไงคนเขาเริ่ม ออกมาจากห้องนู้นแล้วก็มาเข้าห้องนี้กันแทนแล้วเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจุกยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่คิดไปเองคิดไปเอง เดี๋ยวเราก็จุกได้ นายอย่านะ ฮึบฮึบ ย่า step จุกเราเป็นไงเทพเหมือนกันเลย ไม่กูไม่ตามมึงกูรู้เอาก็ได้ก็ได้ ตามก็ได้ ไปไหนเหรอนี่ครบ10คนเลยครับ ตรงไหนเหรอ อ๋อกูไม่ไป ไฟเผือก ไม่ไป
Nice.
Nice เรามีที่ประจำแล้วตรงนี้ไง ฮึบฟึบ อึ๊บเจ้า ฮึบ
Nice.
ฮึบจึงกูก็ไฟเผือกเมื่อกี้มันติดว่ะ ชิปหายแล้ว14คน เข้ามาเยอะๆเนี่ยชอบ ฮึบ ฟึบฟึบอึ๊บแล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยได้อยู่ ไม่ขี้เลไม่ขี้เล ไม่ขี้เล <laughs> skill จุกด่านนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยพลิ้วอย่างที่ควรแต่ก็ไหวอยู่ ตรงนี้ฮึบ2 3ตรงนี้เหมือนจุกยากขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยเอ๊ะหรือคิดไปเอง ไม่รู้นะแต่รู้สึกจุกยากขึ้นหรือเปล่าแบบ15คนละ 1 2 3คิดไปเองนะจุกได้จุกได้ <laughs> ตรงนี้ก็รอดแล้ว15คน หวังว่ากูคงไม่กลายเป็นยุงนะหรือไม่ก็โดนฆ่าอีกคนแรกอะไรงี้ไม่เอาแล้วนะครับเจ็บปวดเหลือเกิน เมื่อตาแรกนี่โคตรรวดร้าว16คนว่ะ อย่ามาเลียนแบบฉันนี่มันถิ่นของฉันไปแกจะไปไหนก็ไปอย่ามาตรงนี้ ที่มีตั้งเยอะแยะ มึงอย่า เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้ได้นี่ยุงมันก็ ดูดเลือดเราได้นะไอ้ตรงเนี้ย คือยุงมันสามารถจับเราได้อะต่อให้มันตบเราไม่ถึงก็แต่ว่ามันดูดเราได้ไงมันสามารถจับเราโยนลงไปได้อะแต่ช่างมันเถอะคนเราเกิดมาก็ต้องตายอยู่แล้ว เพลงบีโธเฟน ดึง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 ระทึกมาเลย ขอละอย่าเป็นยุงอย่าเป็นยุงอย่าเป็นยุงอย่าตายตอนแรกอย่าเป็นยุงอย่าตายตอนแรกกูขอ ไม่เกิดมาเป็นยุงก็ดีแค่ไหนเลยครับเป็นยุงมันก็ทรมานพอเนอะไปให้คนตบเล่นอยู่ ด้านล่างโดนเด็ก เพลงบิว เด็กไปซะเด็กไป เรียบร้อยชื่อเขาหายไปอ๋อโดนดูด โดนแน่นอนเอือเอือโดนตบเอือ ดิ้นไป M15 M105 มึงอย่าตรงนี้พื้นที่กูมึงอยู่งั้นแหละโดนเด็กเรียบร้อยประตูยังไม่เปิด เวียได้เร็วเข้ารีบๆเปิด ประตูเปิดแล้ว อึบ อึบ up and down up and down up and down ยุงแสงหน้ากูแล้ว up and down step จุกผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ไหวอยู่นะครับ เอาปืนก่อนเลยครับ <laughs> อย่างน้อยๆนะครับผมก็มีปืนกลที่ทำให้ผมรอดได้ถึงไม่อาจจะฆ่ามันได้ก็แต่อย่างน้อย ก็มีปืนไว้ป้องกันตัวแล้วนะครับตอนนี้ในระหว่างการเดินทางเราก็ต้องรีบหาปืนขอบเขียวจะได้ยิงสู้มันได้นานๆแต่ถ้าจะให้ดีๆเลยเนี่ยกูขอโหลทองเยอะๆอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับแล้วก็รีบไปเลยนะฮะ ขับเรือเอ้ยเรือไม่ดีไม่ดีขับเรือไม่ดี จริงๆ no <laughs> มีคนโหยหวนเดี๋ยวนายก็ชิน เชื่อเราเมื่อตาแรกนี่ก็โดนแดกตาแรกเลยด้วยกูควรจะ oh no oh fucking god ขนาดนั้นเลยแต่ว่าผมไม่ทำนะครับมันจะเป็นการอดครวญเกินเหตุเอ้ยยุงตรงนี้ยุง ขอสักโหลนึงก่อนปืนไม่มีขอบทองปืนไม่มีขอบเขียวขอบทองเนี่ยหายากอยู่แล้วแต่หาเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ อะไรชนเราอะ ขับรถดีกว่าเว้นกูไปละ อย่างน้อยกูมีรถ ยุงมันขึ้นมานั่งกับเราได้แต่ว่า <laughs> ดีกูเหงาอยู่ด้วยต้องการเพื่อนมาขึ้นรถ โอ้โหขับรถสตุนมากเลยอุ้ยตัวทีลืมซื้อใบขับขี่เอาเป็นว่าช่างมันงั้นเราไปอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมเพราะตอนนี้คนเล่นเยอะ ยุงก็ต้องเยอะตามด้วยอพาร์ตเมนต์คือพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรา นะครับจุกได้โคตรแรงโอ้ย เรียบร้อยอะถึงอพาร์ตเมนต์โดยจุดหมายโคตรเร็ว AK วาย ขึ้นยากจังเว้ย ปืน AK เจ๋งขอขอบฟ้าได้ไหมเสียงไรอะตามหลังเรามา อย่าพึ่งนะ <laughs> กูขออุ้ยขอบทอง <laughs> AK ขอบทอง เดี๋ยวก่อน วิบวับวิบวับแสงขาวบนหัว นี่มันใช่ นี่มันใช่ยุงมันตามกูมา ไอเวน ไอเวนยุงเวนมันตามฉันมาเพื่อนๆยุงนี้มันตามกูมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปละอีเดะด้วยความเร็วสูงสุด อึบอึบอึบ airdrop ด้วยก็ดีเพื่อนๆกำลังไปเอากันอยู่เราไปด้วยเพื่อน <laughs> มีคนเปิดอยู่2คนกูไปด้วยคน ไปด้วยคน reload ตอนนี้คนไปอพาร์ตเมนต์กันอยู่นะครับตอนนี้เรามีแค่ AK ขอบทองก็ดีแล้วส่วนปืนพกเนี่ย สีนี้ก็ได้ แก อะไรมึงอีกแล้วเหรอรังควานกูจังจะแดกเลือดกูให้ได้เลยใช่ไหมเอ๊ะ ไม่มีทาง พี่มีปืนนี้แล้วเนี่ยน้องก็ไม่มีทางจะดูดเลือดพี่ได้หรอก เว้นแต่ว่าพวกมึงลุมกันนะกูก็รอดยาก ฮัลโหล
Hello. Nice.
Nice nice ที่นายรอด airdrop ป่ะเพื่อน airdrop ป่ะ airdrop airdrop เราไปเอา airdrop กันเดี๋ยว
Nice.
กูว่าแปลกๆ <laughs> มึงเนียนเลยนะ กูก็เนียนตามด้วยกูนึกว่าเป็นคนโอ้โห มาถ้าเป็นฮัลโหลแหม ไม่เนียนนะมึงไม่เนียน ไม่เนียนคือถ้าเกิดยุงมันแปลงร่างเนี่ยมันจะไม่สามารถจับสัมผัสยุงได้นะครับ หรือเขารู้จักเราหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะแต่ว่า airdrop คุณว่าจะเหลือเหรอ ไม่น่าเหลือหรอกผมว่าตอนนี้รถไฟก็เริ่มออกตัวด้วย ไอ hello เนี่ยที่น่ากลัวครับ ผมกลัวพวกเขามากไอ hello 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 ก็กินเลือดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวจัง พวกแกจะหลอกฉันไม่ได้หรอก ก็ตอนนี้ฉันต้องรีบขึ้นรถไฟก่อน airdrop ผมว่าน่าจะโดนโดไปหมดแล้วแหละนะไม่น่าจะเหลือหรอกครับ ตอนนี้ผมอยากได้ก็คือ RPG อะนะแต่ คิดว่ามันจะเหลือให้เลยครับไม่เหลือหรอกเขาเอาไปใช้กันหมดของดีอะไอ้ยารถไฟเหาะอีกแล้วเหรอ Nice โอ้ยไม่ต้องเช็คประชากรโลกกูมนุษย์เอง จำไม่ได้เหรอมนุษย์ไง ตอนนี้เราก็ต้องดูดีๆอย่าให้ตัวระเบิดลง อย่าให้ตัวระเบิดลง2 3โอ้ย แม่งยังตามมาติดผมอีกว่ะครับอุตส่าห์กระโดดหนีเนี่ย คนมีอีกเป็นล้านคนเดี๋ยวแสงขาวแสงขาว โอ้ย เต็มหลังแต่ไม่ตาย ไม่ตาย ฉันจะไม่ตาย โอ้โหน่าหาขอบเขียวก่อนนะปืนพกเนี่ย <laughs> มันยิงได้ทีละ3นัดอะ เปรี้ยงนี่แน่มืออีกแล้วเหรอ ธนาดะธนาดีตายรัวๆเลยครับว้าย มึงจะยิงทำไม ไนส์ก็เชี่ยแล้วกูเต็มหลังเลยเนี่ยงั้นเข้าบ้านก่อนหาโหลทองก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ็บปวด หาโหลทอง อึ๊บอึ๊บข้างบนมี ตอนนี้เหลือไม่หนึ่งอันไงไม่ได้ต้องเติมก่อนอ๋อ โอ้ยยุงมันหมกควันในบ้าน ฮึบ ไหนวะ แน่ <laughs> กูรู้ กูเลยรีบชิ่งออกมาก่อนไง เมื่อกี้เห็นตัวแดงๆนะด้านล่างอ่ะฉันว่าใช่ เมื่อกี้แกหรือเปล่า ใช่ยุงอะเปล่าแดงๆอ่ะ ไม่รู้แหละตอนนี้อ้าวไปตุ้มด้านบน ช่างเหอะโหลอีกสักอันนึง ผมขออีกโหลนึง โหลทอง AK ขอบเขียวเติมกระสุนด้วยไหมไม่ดีเพราะไม่มี ปืนพกขอบเขียวครับเยี่ยมขอบเขียวแล้วก็อุ่นใจขึ้นเยอะ รถไฟเหาะรีบตามด้วยอุ้ยตรงนี้แม่งแอ่งน้ำว่ะลานประหารดีๆนี่เองแต่ยังง่ายกว่าไอ้ด่านเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ ยังง่ายกว่ายังง่ายกว่า ลาดลาด <laughs> แยกลาดขอโทษนะเฮ้ย ไอ้ยุงตัวนี้ เราดูมันดีๆยิงไอตัวระเบิดเนี่ยเสียวเหลือเกิน นั่นไงมันจะลงมาพลีชีพ แบบฉับพลันเลยด้วย แบบยังไม่ทันยิงแล้วก็กดแล้ว ตรงนี้อุ้ย เหนือหน้าน้ำ ตาย รีบขึ้นแล้วเข้า ขึ้น ไอ้มันตามหลังกูมา ขึ้นบนรถไฟแล้วเข้าให้รถไฟเดินหน้าต่อไปอย่าหยุดถ้ามันหยุดเราจะไม่รอดมันดูดกูแย่ จูขึ้นก่อนเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวกูขับตามไปหน่อยไหม ขับ ไม่มีน้ำมันเจ๋ง เจ๋งไปเลยฮะ คอไม่มีน้ำมัน อึ๊บ อึ๊สอึ๊ส เอ้ยเกิดเติมกระสุนด้วยโอเค Follow me อุ้ยโหลทองหายหมดเลย โอ้ยเห็นเร็วเมื่อกี้ลงเต็มหน้าเลย ชิบหายแล้วหาบ้านก่อน โอ้โหบ้านอยู่ไกลซะด้วย โดนยุงรุมประชาทัณฑ์แน่ๆเลยว่ะ เฮ้ยแถมวงบีบมาแล้วด้วยโอ้โหโหลทองหายหมดแล้วอะครับ ไอตัวระเบิดเนี่ยผมบอกแล้วว่าน่ากลัว เนี่ยลงหัวทีโหลทองหายหมดเลย โอ้แล้วบ้านคือถ้าเกิดวงมันบีบเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยโหลทองจะหายหมดแล้วนะก็คือมันจะไม่เกิดแล้วโหลทอง เดี๋ยวแสงวิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับ มันต้องซ้ำ รันอยู่นี่ไงเห็นกูเดินอยู่เหรอ ปึ๊บปึ๊บ up and down up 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 เชียหายเชียหายแล้ว up and down ตามรถไฟเอ้ยตามไป ขอขึ้นหน่อย ไปไปเด็กๆขึ้นขึ้นลงลง เติมเลือดไม่มีเลือดไอ้เติมเอ้ยอย่าให้มันขึ้นมาเฮ้ยระเบิดอย่าอย่าแย่ กูบอกว่าอย่ายิง เกลือ ขอขึ้นไปเติมเลือดหน่อยเพื่อนๆเจ็บปวด ขอขึ้นไปเติมเลือด เปรี้ยงนี่เนี่ยไอตัวซีโร่นี่เหมือนรู้เลยแปลงเป็นตัวระเบิดซะนี่เนี่ยยิงโทษ ยิงระเบิดใส่หน้าเพื่อนเลยครับ โอ้ยตายรัวๆเลยเหลือกี่คนแล้ววะเนี่ยคน ไม่รู้คนเหลือกี่คนแล้วแต่ว่า <laughs> ตูดตูดรัวๆเลย น่าจะตายกันไปเยอะแต่ว่าคนก็ยังตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ เติมเลือดเติมเลือดโอเค reload เติมกดฮิวโอ้โหมันต้องรอ recharge ว่ะ ต้องระวังตัวระเบิดนี่แหละ ดูหลังให้ดีๆ เติมเลือดเติมสิโว้ยตอนนี้คือเลือดมันยังไม่เต็มไงเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ แดงๆเมื่อกี้แดงๆเพื่อนๆเมื่อกี้แดงๆ เมื่อกี้แดงๆ เมื่อกี้มันแดงโอ้ยขึ้นโอหนีเลยเหรอเอ้ย ขึ้นโอเลยว่าเจ๋งเนาะเติมเลือดดิเติมได้แล้ว เปรี้ยงนี่แน่ ปืนพก sniper เปรี้ยงมึงอย่ามาเนียนแม่งจะกระโดดลงหัวว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนครับคนผมคน people human เนี่ย เหลือกี่คนวะเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าที่นี่รู้สึกเป็นคนรู้สึกมันเบาบางเบาบาง เมื่อกี้ด้านล่างโอ้ยมันดูด ชิบหายมันโยนถ่วงน้ำ แตกไปซะ ขึ้นวืสเติมเลือด วืส รถไฟไปแล้วเข้า อย่าอยู่บนรถไฟนานด้วยเดี๋ยวโดนสอยผัดเผ็ด อยู่ด้านล่างรถไฟดีกว่า หลังเข้า ชิบหายแล้วตูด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 อย่าค้างมึงเนียนเนียนแปลงร่างเมื่อกี้มันแปลงร่าง ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างตอนนี้ <laughs> อย่างน้อยก็ขอยิงหน่อยเออซัดลงมาเหรอ วืสหลังเข้า จุก จุกไปหน้าก่อนไปหน้าก่อนเป็นยอดดี โอ้โหตูดตูดรัวๆเลยเฮ้ย130 เมตรเพื่อนๆ130 130 เมตร เติมเลือด มันจะเอากูไปดูดปล่อยไกลๆ ตาย ไม่เนียนไม่เนียนไม่มีทางคนจะไปเกิดไกลๆไม่มีทาง ไม่มีทาง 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 ตูดอีกแล้ว ชีพจรเขาหยุดเต้นกันรัวๆ โอ้ยโดนระเบิด เติมโอ้โหต้องรอรีชาร์จเวลาว่ะอย่าดูดกูบ่อยนักเส นะ ได้ไหมอย่าดูดบ่อย แต่ว่าเสียหมดแล้ว เลือดกูเหลือแค่นี้แล้ว ชิป เติมเลือดเติมโอ้ยเติมได้อยู่โอ้ย ว้าว ว้าย อ้าวอ้าว24 เมตร ไอ้พวกบ้า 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 ไปเลย เออ เออ วาย ไม่ ฮึบ ฮึบ ฟึบฟึบฟึบ เออไปเลยเรียบร้อยโอ้ยกูบาด รอดวิรอดสองคน ที่สี่ ฆ่าไป25ตัวรอดสองคนนะครับคือผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมคนแม่ง แทบจะไม่ยิงกันเลยครับคือผมยิงกับเพื่อนอีกคนนึง มันก็จะมีเสียงปืนนั่นแหละสรุปแม่งรอดกันสองคนครับ เกือบไปแล้วอ่ะ นึกว่าจะไม่รอด